สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ One Piece Fighting Path นะครับผมแล้วก็วันนี้ที่รอคอยนะครับผมก็มาสักทีสำหรับ เกียร์ 5 หรือเทพนิกะนะครับผมเทพพระเจ้าแห่งการปลดปล่อยนะครับผมก็ ออกมาในรูปแบบตั๋วทองนะครับผมแน่นอนว่ากระแส เกียร์ 5 ออกมานี่ก็ต้องทำให้แบบทุกคนเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับผม login 14 วันฮะคุณผู้ชมก็จะได้ของรางวัลตามที่ผมเคยบอกไปหลาย ๆ ตัวนะครับผม นะฮะ ก็นอกจากว่า เกียร์ 5 เทพนิกะจะมาแล้วก็มีสำหรับ โมโมะนะครับผมโมโมโนะสุเกะโคสกิโมโมโนะสุเกะ เวอร์ชัน 20 ปีนะครับผมก็คือเวอร์ชันที่เป็นหนุ่มแล้วนั่นแหละนะครับผม ก็มาให้เราได้สุ่มกันเหมือนเดิมนะครับผมก็มาเป็นแพ็คคู่นะครับผมคู่กับของตัวเทพนิกะเลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวตัว เทพนิกะก่อนแล้วกันนะครับผมว่า skill ของเทพนิกะมีอะไรบ้างนะฮะ เท่าที่ดูผ่านๆนะครับผมใน Official เนี่ยดูเหมือนว่า skill ของเทพนิกะจะมีทั้งหมด 17 skill เลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะไปไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีการสุ่มโชว์ด้วยนะครับผมว่าเราจะโดน การันตีใบที่เท่าไหร่นะครับผม ไป เริ่มด้วย skill นี้เลย นี่ไง โอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าที่เป็นแบบพลังตื่นของเทพนิกะทั้งนั้นเลยนะครับผม เป็นการเฟี้ยงมั่ง เป็นการจู่โจมโดยการเอาแผ่นดินมาเป็นยางมั่งอะไรบ้างนะครับผม skill ไหนวะ skill นี้มัน skill อะไรวะผมยังดูไม่ออกเลยคุณผู้ชม เป็น อยู่ตรงไหนวะ skill นี้
なんて。
นี่ยังงงอยู่เลยคุณผู้ชม เดินดึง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 เนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยนะว่า skill นี้มันอยู่ตรง skill ไหนนะครับผม อันนี้มันเดินอยู่กลางอากาศนะ คือธีมของตัวเทพลิกะเนี่ยหรือเกียร์5เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนทอมแอนเจอรี่อะคุณผู้ชม คือบทสัมภาษณ์ของอาจารย์แกเขาจะบอกว่า ในช่วง วันพีซที่มันมีหลาย arc เนี่ยหรือมันมีหลายๆภาคเนี่ยมันรู้สึกว่า มันขาดความเป็นวันพีซต้นตำรับไปอะคุณผู้ชมหมายว่า เริ่มมีการแบบสูญเสียมีการแบบมีคนตายเยอะขึ้นเริ่มเกิดเหตุการณ์แบบดราม่าเศร้าๆเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะครับผม อาจารย์แกเลยเขาก็เลยบอกว่า มันหลุดธีมวันพีซที่เขาตั้งใจจะทำตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วอะนะครับผม นั่นเลยทำให้เราได้เห็นว่าลูฟี่เกียร์5เนี่ยมันเหมือนกับว่า พลังของเขาอะมันเป็นเหมือนพลังแบบความสนุกสนานเป็นหลักอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีโดยแบบเป็นยาง โจมตี โดนอะไรอะที่ว่าโจมตีใส่ ล็อบลุจิแล้วตัวก็กลายเป็นยางเด้งดึงอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะทำให้เราเห็นได้ชัดว่า อาจารย์แกเขาตั้งใจ ทำให้เกียร์5ออกมาเป็นแบบนี้เองนะครับผมโดยแบบว่า ทุกคนอาจจะบอกว่าพลังเกียร์5กับพลังเกียร์4มันคนละเรื่องกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
心臓の音。
เดี๋ยวนะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแม่ง เมื่อกี้ นี่ไง เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆละ skill ไม่ใช่อะไรนะที่ผมกำลังมึนๆนี่คือที่ผมชวนคุยเนี่ยไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมกำลังหาวิธีกด skill อยู่ นะฮะ นี่ไง โอ้โหเฮี้ยกว่าจะได้ skill นี้ ถ้ามันเป็นการ dash แบบปกติเนี่ยลูฟี่มันจะทำเหมือนกับใช้เท้าปั่นนะคุณผู้ชมใช้เท้าปั่นแล้วก็ตัวของเทพนิกะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่า เป็นเหมือนแบบเดินบนอากาศได้เหมือนเดินชมจันทร์นะฮะ ใช่ป่าวะ โอเคมาดูพายท้าใหญ่คุณผู้ชม หมัดโคตรพ่อโคตรแม่ครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นหมัดที่จริงจังที่สุดในการเป็นเกียร์5แล้วนะเพราะว่า skill ต่างๆที่ผ่านมาของลูเทพนิกา มันจะออกแนวเล่นๆไปหมดเลยนะครับผมไปเราไป PVP กัน นี่หมัดตัวตุนผมจำได้เลยชื่อท่าเป็นหมัดยางยืดตัวตุนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับผมสำหรับ ตัวเทพนิกะนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงท่าตบแมลงวันผมจำได้เลยท่านี้เอาไว้เล่นงานคิซารุนะครับผม ไอ้ที่ตบแล้วเป็นแป้งพิซซ่า นอกจากว่าจะกลายเป็นเทพนิกะดูขี้เล่นแต่ว่า skill ฮาคิก็ถือว่ายังโหดอยู่ในระดับหนึ่งนะ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เจอหมัดยักษ์ โอเค skill แม่งถามว่ายากไหมแม่งก็ยากนะเพราะว่ามันจะต้องเชื่อม skill 1 skill 2เข้าด้วยกันนะไม่งั้นแม่งมันกดเป็นแบบผ่านไม่ได้นะคุณผู้ชม นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชัน AI บังคับกันเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้เกือบลืมบอกไปว่าตัว เทพนิกะเป็นสายสีเหลืองนะครับผม มาดูซิว่า จะเป็นยังไงบ้างสำหรับเทพนิกะนะฮะ โดดดึงดึงดึงอยู่เนี่ย คือมันเหมือนกับว่ามันให้ความเป็นอิสระนะครับผมอาจารย์แกเขาเหมือนกับว่าต้องการสื่อว่าเกียร์5หรือเทพนิกะเนี่ยมันคือตัวแทนแห่งความอิสระที่ลูฟี่สามารถปลดปล่อยได้อย่างเต็มที่นะครับผม คือไม่ยึดติดกับเหมือนกับพลังที่เกิดจากเกียร์4พวกคองอะไรบอลแมนหรือสเน็กแมนหรือแทงแมนอะไรเงี้ย มันคือเป็นร่างที่จำกัด เน้นความเร็วเน้นความพลังเยอะเป็นหลักแต่สำหรับเกียร์5มันคืออิสระนะครับผมสามารถเร็วก็ได้ช้าก็ได้โจมตีหนักก็ได้อะไรเงี้ยนะครับผม โอเคไปดู AI บังคับเป็นยังไงบ้างนะฮะ สังเกตว่าท่าวิ่งจะดูออกฮาๆหน่อยนะครับผม แต่ว่าเวลาใช้ท่าฮาคิราชันนี่น่ากลัวมาก แล้วก็มีสายฟ้าที่สามารถใช้ได้แบบ ไร้ขีดจำกัดจริงๆนะครับผม ไอ้เหี้ยแม่งเอาเสาเป็นสายฟ้าแล้วเด้งไปเด้งมานี่โคตรเหี้ยเลย โอ้โหแม่งแต่ว่าตอนใช้ฮาคินี่แม่งโคตรโคตรน่ากลัว โอเคเดี๋ยวเราไป สุ่ม ลูฟี่เทพนิกะเกียร์ 5กันนะครับผม ว่าเราจะโดนการันตีใบที่เท่าไหร่นะฮะ ไป รอตอนนี้ผมมีอยู่646ใบนะครับคุณผู้ชมก็คือยังไงก็ได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่า ของผมมันการันตี86ใบนะครับผมคือครบ86ใบก็จะได้เทพนิกะมาครอบครองอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะโดน ใบที่เท่าไหร่ถึงจะได้การันตีเทพนิกะนะฮะไป บางคนเห็นในกลุ่มเขาบอกว่าเขาเปิดรอบเดียวเขาได้เลยนะก็ถือว่ายังโชคดีนะครับผม ไป หมดไปฮะ10ใบแรก โอเคก็20ใบไปแล้วนะครับผมต่อกันเลย ที่เงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะผมกำลังนั่งนับอยู่นะผมว่ามันใบที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคผ่านไป30ใบครับ เข้าสู่ เอ้ยใช่เปล่า
私の名は。
ใช่ก็ดี
俺は自分。
โอเคผ่านไปครับ40ใบนะฮะ ใช่เปล่าวะ โอเคผ่านไป40ใบเหลือ ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เหลือการตี46ใบก็คือผ่านไป40ใบแล้วก็ยังถือว่าเกลืออยู่นะครับผม ไป ยังไม่มานะครับผม ดูซิว่าเราจะโดนเกลือหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเกลือไม่เกลือก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเทพนิกะนี่ทุกคนเขารอคอยกันอยู่นะครับผม ไป50ใบแล้วนะครับผม
楽しくなってきた。
50ใบแล้ว
楽しくなってきた。
50ใบ เฮ้ยใช่เปล่า
これが俺の最高視点だ。
ก็ เรียบร้อยฮะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
戦えそうだ。
สำหรับเทพนิกะนะครับผมก็ได้มาเป็นใบที่56นะครับผม ใช่ป่าวะ นะครับผม1 2 3 4 5 1 51 52 53 54 55 56ประมาณใบที่เท่าไหร่วะ ใบที่เท่าไหร่วะ จำไม่ได้วะช่างแม่งกันคุณผู้ชมก็คืออยู่ประมาณใบที่40ถึง50นะครับผม50หรือ60นี่แหละก็ถือว่า เกือบเกลือไหมมันก็เกือบเกลือนะครับผมสำหรับเทพนิกะนะครับผม นะฮะ โอเคก็คงจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการนำเสนอเทพนิกะนะครับผม ส่วนโหมดเนื้อเรื่องก็ยังเป็นง่อยอยู่นะครับผมมันยังไม่มาสักที นะครับผม ไหนๆก็ได้เทพนิกะมาแล้วก็ต้องเอามาโชว์ซะหน่อยนะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนพื้นหลังโชว์ด้วยเลย พื้นหลังอันไหนวะ มันให้มาด้วยนะนี่อันนี้ นะครบองค์ประกอบคุณผู้ชมเห็นไหม ก็กลายเป็นเทพนิกะนะครับผมเทพเจ้าแห่งความอิสระนะครับผมแล้วก็เทพเจ้าแห่งการปลดปล่อยนะครับผม ก็มันอาจจะดูเหมือนตลกตลกหน่อยนะแต่ว่าดีไซน์ของเทพนิกะของ ดีไซน์ของเกียร์5ของอาจารย์แกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะฮะ โอเคก็คงจะประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ครับผมก็เดี๋ยวสำหรับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอสำหรับตัวโมโมะนะครับผมเวอร์ชัน20 ปีต่อมานะครับผม
楽しくなってきた。
ก็เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับ ตัวโมโมะนะครับผมว่า skill ของโมโมะเป็นไงบ้างแล้วก็เป็นตัวละครสายสีเหลืองด้วยนะครับผม login รับของก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า skill ของโมโมะมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะฮะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผม โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ